ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกว่า คนดูอยากเข้าแคนผมเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าอยากเข้าก็ตาม UID แคนมาได้ 3049783102 เข้ามาได้นะครับผม ใครที่อยากเข้าแคนผมเข้ามาได้เลยนะแคนผมก็จะเลเวล 4 แล้ว นี่ไหม ซึ่ง ถ้าใครอยากเล่นอ่ะเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่าผมเล่นเกม ผมเล่นเกมน่าจะบ่อยสุดแล้วนะครับผม แต้มมันไอ้นี่ก็เลยเยอะนะ ดูได้นะเนี่ยว่าใครเล่นเกมบ่อยสุดนะครับผม แคนตอนนี้ก็มีประมาณ 14 คนนะครับผม 14 คน แถมผมน่าจะได้ไอ้นี่อยู่นะ เดี๋ยวนะ ซึ่งถ้าแคนผมเลเวล 6 ผมก็จะได้ปักธงมานะครับผม ก็คือปักธงแคนนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับผม ก็คือผมแบบเล่นแล้วมันก็แบบ คือแคนผมก็จะเลเวล 4 แล้วไง เอาคุณดูดิ เอาคุณดู มันจะเลเวล 4 แล้วอ่ะ ใครที่จะเข้าแคนก็ตามผมมาได้ หรือไม่ก็แอด UID ผมมาได้นะเนี่ย อ่ะ เปิดให้ดู เนี่ย แอดมาได้นะครับเนี่ย ผมบอกกฎของแคนง่ายๆก่อนแล้วกัน ก็คือห้ามซ้ำศพ เอ้ย ไม่ใช่ห้ามซ้ำศพดิ ซ้ำศพได้ เฉพาะแค่มันซ้ำก่อนแล้วเราซ้ำกลับ สองคือคุณต้องอะไรวะ คุณต้องมาเล่นกิจกรรมมั้ง ไม่รู้มีกิจกรรมเปล่า เพราะผมไม่ค่อยจัด เพราะว่าผมก็เล่นเฉยๆนะ มันคงไม่มีอะไรหรอกนะครับผม พอเสร็จแล้วผมก็ ไงต่อวะ นึกก่อนนะ มันก็ไอ้นี่ต่อนะครับผม ถ้าคนดูอยากเข้าแคนก็ตาม UID แคนมาได้ตามนี้นะครับผม เพราะว่าแคนผมจะเลเวล 4 แล้วมา เลเวล 4 เวล 5 เวล 6 ก็โอกาสได้ปักธงก็สูงแล้วนะครับผม เพราะว่าเล่นกับโค้ชบ่อย ไม่เชื่อก็ลองดู พอเราเล่นบ่อยเสร็จเราก็จะได้แต้มแคนนะผม แต้มแคนที่เยอะขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเราได้แต้มแคนเยอะขึ้น คือแคนเรามันจะอยู่ได้นะผม ตามมาแคน ทุย ตามเข้ามาในแคนได้ตามนี้นะผม ก็กฎก็มันไม่ได้บอกแล้ว แต่ว่าบอกนิดๆหน่อยๆ แค่มาอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็อย่าออนเกมทิ้งไว้นะครับผม อะไรประมาณนี้นะ คือห้ามออนเกมทิ้งไว้นะผมถ้าเราออนเกมทิ้งไว้คือผมจะเตะออกแคนทันทีนะผมเออ ไม่มีการอะไรอย่างใดทั้งสิ้นนะผมเออ มีแค่นี้แหละนะผมใครอยากเข้าก็เข้ามาซะ เพราะว่าผมรออยู่ เจอกันครับผม